ປະມານ 4 3 ໂມງ 2 ໂມງແຫຼະ.
อ๋อ2 โมง 3 โมงเนาะ
ໂດຍ
ทางน้องซ้อนก็มานำเจ้าเนาะเฮ็ดซอยกัน
ໂດຍ
อ๋อโดยๆขอบใจขอบใจ <laughs> อืม ทางอ้ายเพิ่นบอกว่าไงเกาะ
ບອກວ່າແບບໃຫ້ທີມງານອ້າຍ ແລ້ວກະນ້ອງຊອນ ແລ້ວກະນ້ອງ ແລ້ວກະມາກິນໂຕະນຳກັນ
อ๋อโดย
ບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມກັນ.
ข้าวเปียกบ่เออ ดุย ดุย แต่ว่าเป็นไปได้น่ะ เฮ็ดเป็นหาขันพอดี
ໂດຍ
มันห่างโพดเลย เพราะว่าคันใดน่ะเฮ็ดขี้
ໂດຍ
ทึกเนาะ เป็นหาขันนะพอดี ลองแก้ใหม่ได้บัดไปแล้วเวียกงานดองเด้อ
ໂດຍ
แก้ใหม่ซะเอา ตัวนี้ยังมานิดนึง
ໂດຍ
นิดนึง เป็นหาขันอีกเทื่อนึงเนาะส่วนทางบุญนี่ยังบ่มี หยังเลยเนาะ
ໂດຍ
สมทบซอยน้องเจียงพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็มีแต่ว่ามานี่แหละพี่น้องเอ๋ยมาให้กำลังใจเนาะแต่ละมื้อก็ได้ มาส่งน้ำส่งในบ่ ดีกว่าบอกเขากันมาบ่ดีกว่าบ่ได้มาหากันเลยเนาะ
ໂດຍ
<laughs> มาส่ง M100 อย่างหน่อยมาส่ง M100 ก็ยังดีเนาะ
ໂດຍ
มางานดองบ่น้องแช่ พี่ใส่ชุดงามแท้ชราป่ะนี่ พี่น้องเนาะคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มอยู่ เสียงแซวแซวแต่เช้าพี่น้องเลยเนาะบ่จักเด็กน้อยบ่จักผู้ใหญ่ คนตรวจลมโชยมาในยามเช้าพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ อ๋อโธ่ เอาพี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเป็นคลิป เช้าๆพี่น้องเลยเนาะอากาศเย็นๆอากาศดีดีพี่น้องเช้าในมื้อนี้เนาะในเวลา7 โมงเช้าพี่น้องเลยทางวุ้นกะ คือเก่าพี่น้องเนาะแต่เช้าแต่เสียเนาะตื่นมา ปกติคนตื่นเช้าอยู่แล้วพี่น้องเลยก็เลยมาทางพี่แหละพี่น้องเลยบ้านสะแล้ว หรือว่าทางหนองเจียงเนาะ สิมาเบิ่งพี่น้องเลยเนาะทางเขา ดินดอนตอนหญ้าของน้องเจียง คนว่ามีงานว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็เลยมา ทาบทามเบิ่งก่อนเป็นงานอย่างดีพี่น้องเลยเนาะ กระตูบน้อยคอยทาง หรือว่ากระตูบน้อยคอยน้องพารักและ แม่มาอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สิเสร็จสิสิ้นสิแล้วสิทั่วอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีงานมีการแบบนี้ทางน้องเจียงเพิ่นสิว่าง เฮ็ดกระตูบเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยโอ้คือสิแม่นทางน้องเจียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกำลัง จัดระเบียบเรียบร้อยเซ็ตโต๊ะเซ็ตตั่งอยู่บ่พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ สบายดีน้องเจียง สบายดี ห่วยคือแต่เช้าแต่เสียแท้มื้อนี้
โดยหาเสร็จตัง
ซอยเวียกงานเพิ่นเนาะ
โดย
ผู้ใดเป็นเจ้าภาพนี่บ่
แม่นผู้นี้เอาเมีย
เบาเฮืองบ่เจ้าภาพ
โดย
อ๋อ เป็นน้องบ่เอาเมียหรืออ้าย
อายที่สอง
อ้ายที่สอง
โดย
อ๋อ ทางน้องเจียงก็เลยมาซอยมานี่เนาะ
โดย
งานมื้อนี้เพิ่นมีหยังในยกยอแขกเนาะชิ้นงัวบ่
โดย โดยงัว
โอ้ ทางน้องซ้อนก็กำลังอาบน้ำอาบในอยู่พี่น้องเมื่อกี้เนาะเพิ่น
โดย
พากันคั่วงัวคั่วซี้นแต่จักโมง
ประมาณ4 3 โมง2 โมง
อ๋อ2 โมง 3 โมงเนาะ
โดย
ทางน้องซ้อนก็มานำเจ้าเนาะเฮ็ดซอยกัน
โดย
เพราะว่าโทรหาเพิ่นเมื่อคืนนี่ว่า น้องซ้อนมาเล่นอยู่ห้องบ่นอนอยู่บ้านดงอะนะ บ่เพิ่น เจ้าสาวในบ้านใดก็
บ้านกะลก
บ้านกะลุกเนาะ
โดย
เพิ่นมาอยู่นำกันน่ะบ่
โดย
สบายดีพ่อ มื้อนี้นี่กินอยู่นี่นะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อเหลือมาส่งเจ้าบ่าวบ่
โดย
โต๊ะเต็นเพิ่นก็คักเนาะ
โดย
ยังใหม่เลยได้พี่น้องอันนี้เนาะ
โดยหากระซื้อไหม
บ่
โดย
เพิ่นเช่าสุดเท่าใดเนาะ
โดย
300,000บ่หรือว่าเท่าใดเนาะ
ประมาณ300,000
300,000บ่
โดย
บ่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดเนาะ เคยเฮ็ดอยู่เรือนของทางน้องไม้ทางน้องเฮืองจ้างอยู่ คือว่ามื้อนี้นี่ กระต๊อบเฮานี่ <laughs> ยังบ่ได้เดินหน้าเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
ซอยเวียกก่อนเนาะ
โดย
นอกจากแล้วเวียกแล้วงานทางงานดองก่อนเนาะ
โดย
อย่างมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
อยากเฮ็ดกะมันก็สิอายอยู่แบบหมู่คู่ลิ้นอยู่นี่แหละเฮาบัดเฮ็ด
เฮ็ดของตัวเองเนาะ
โดยแล้วก็
แม่นแหล้ว แต่ว่าก็แต่ละ เราแล้วเวียกแล้วงานทางงานดองก่อนเนาะ
โดย
มื้ออื่นเนาะ
โดย
มื้ออื่นก็สิว่างอยู่บ่จังว่ามื้ออื่นนี่ไปพุ่นอีกเนาะ
มื้ออื่นยังไปพุ่นแล้ว
<laughs>
บ่ว่างเลย
มื้ออื่นยังไปส่งเจ้าบ่าวเนาะ
โดย
ไป พุ่นก็กลับมาอีกมื้อฮื้อพุ่นแล้วเนาะ
โดยมื้อฮื้อพุ่นละจึงได้
แม่นแล้ว มีเวียกบ้านมีงานดองก็ซอยกันก่อนเป็นจังไดเนาะบ่ติ ตีหมู่ตีโตเนาะ
โดย
ที่หมู่ที่โต เทื่อถึงที่เจ้า เจ้าบ่ซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ซอยเด้อเนาะ
โดย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละเขตแต่ละบ้านก็คือกันเนาะเบิ่งกันและกัน
เออ สอนอยู่ตะมาตะแบะ เว้ยทีมงานเลยเตือไว้เลยอยู่
<laughs> โดย โดยโดย
ซ้อนเรื่องเจ้า
อ๋อโดยโดยขอบใจขอบใจ <laughs> ทางอ้ายเพิ่นบอกว่าไงก็
บอกว่าแบบให้ทีมงานอ้ายแล้วก็น้องซ้อนแล้วก็น้องแล้วก็มากินโต๊ะนำกัน
อ๋อ
บ่ปะบ่ทิ้งกัน
อ่าโดยโดย เอาแม่ว่างๆก็สิมาเล่นนำกันพี่น้องไง
โดย
เพราะว่าทางมื้อนี้ก็ช่วง 3 โมงพี่น้องก็สิไป ต่อน้ำเพื่อนน้อง หัวพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเวียกตัวจริงก่อน ว่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทางเนาะ มื้อนี้วันอังคารเนาะ
แม่น
มื้ออื่นมื้อเทื่อบ่วุ่นก็สิกลับบ้านก่อนเด้อ
โดย
กับเบาจันเนาะส่วนเบาเสียงนี่ เทื่อสิได้กลับบ่หรือบ่ได้กลับเดี๋ยวถามเบิ่งอีกเทื่อหนึงก่อนเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังเฮือนครัวบ่ใช้พานบ่เบิ่งเบิ่งหั่น
แม่น
เบิ่งมองเบิ่งเบิ่งครัวซีนครัวไข่บ่หั่นน่ะ
แม่น
อันนี้บ่ผู้เป็นพ่อปู่น่ะ ลูกของพ่อนะบ่เอาเมียอ๋อยินดีเด้อพ่อเด้อ คือว่าครบเบิดแล้วบ่บัดนี้ ลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่บัดนี้
ยัง
ยังอยู่เนาะอ๋อ <laughs> เอา อ๋อเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนครัวทางนี้เนาะ
แม่น
เนาะใส่พี่น้องไปขอเบิ่งหน่อยจักหน่อย อ๋อเพิ่นกำลังแพ็คเนาะ โธ่หอมหุยๆเลยนี่ เป็นตาแซ่บเนาะ โธ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ ข้าวเปียกบ่ เออ
นายให้ดูดู
ดุย ดุย แปลว่าข้าวเปียกเนาะ ข้าวเปียกต้มใส่ งัว งัวต้มใส่ข้าวเปียก
ใส่กระดูกงัว
ใส่กระดูกงัว <laughs>
ต้มโตงัว
กระดูกมันอยู่นี้เนาะ ซีนอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นแพ็คเป็น ลาบเนาะ แพ็คเป็นกล่องเป็นโฟมจานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่โต๊ะไปโต๊ะมัน <laughs> มื้อนี้มีแต่ภูมิงามเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่ภูมิงามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นมื้อศูนย์รวมคนงามมื้อนี้
นู่นบายทำโนเตอ ละ
มื้อมางานดองพี่น้องเอ้ยเนาะก็ แต่งตัวปกติ ให้กว่าปกติเนาะ ทากระแปะกำแดงเนาะ ข้างเฮือนที่นอน ที่ของน้องเจียงเลยพี่น้อง
ก็เลือดงดังเบิ้นไอ้มูดเอา
สว่า ตอนหับกระต๊อบใหม่น้องเจียงเลยหน่อยเนาะ
โดย
แต่ว่าถือว่าเป็นงานตอนหับกระต๊อบใหม่เนาะ
แม่น
คนหลายเด้
โดย
พี่น้องเอ้ย ถือว่าอาหารการกินนี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแต่เช้าเนาะ
โดย
โอ้เฮ็ดแล้วไวดีเนาะ
โดย
ต้องซอยกันลีพี่น้องเอ้ย แขกคนมานี่ประมาณจักโมงเนี่ยเนาะ
ประมาณ8 โมง 9 โมง
8 โมง 9 โมง แป้แป้นเบิดพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ตะกี้ก็มาใหม่ๆเนาะตอนมาซื้อดินเจ้าใหม่ๆเนาะแถวนี้
โดย โดย
มีแต่ป่าพี่น้องเลยเนาะบ้านนี้แป้แป้นเบิดป่าเด้ ใช้ผ้าวุ้นไปเบิ่งกระต๊อบจะเบิ่งจักบาทได้เบิ่งฮะ
ไป
ตั้งแต่แล้วเมื่อวานยังบ่ได้มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
กระต๊อบร่วมใจเพื่อรัก
มันก็อยากเงียงหน่อยหนึง
อย่างเงี้ยงกันนึงว่า
โดย
อย่ามาโอ้ยได้สำนีก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ลบคักแน่เลยเนาะ
เบิ่งทางเทิงคือคักเป็นลม
อ๋อมันเอียงข้างนี้เนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ได้อยู่ แต่ว่านี่ แต่ว่าเป็นไปได้น่ะ เฮ็ดเป็นหาขันพอดี
โดย
มันห่างโพดเลย เพราะว่าคันใดน่ะเฮ็ดขี้
โดย
ทึกเนาะ เป็นหาคันก็พอดี ลองแก้ใหม่ได้บัตรไปแล้วเวียกงานดองเด้อ
โดย
แก้ใหม่ซะเอา ตัวนี้ยังมานิดนึง
โดย
นิดนึง เป็นหาขันนะ พอดี <laughs>
คักน้องซอนเฮ็ด
คักแน่นบ่
<laughs> โดย
สร้างสอน
สร้างซอน
<laughs> ใช่พี่น้องคอยหยาดขึ้นแน่ โอ้ออกมาแบบนี้อีกเนาะ คักเราเห็ด โอ้ได้แล้วได้แล้วแน่นแน่นแน่นหมูมีฮักพี่น้องไง สามพอลูกอยู่นี่ ก็ซ้ำ ได้เฮือนใหม่พี่น้องไงเนาะเมื่อวานในทางลุงเฮิมเพิ่นมาแจ้งข่าวดีบ่
โดย
เพิ่นมีงบประมาณเท่าไรก็
มีงบประมาณ2 ล้านแล้ว สมทบค่าสร้าง
อ๋อเพราะว่าค่าสร้างยังบ่ได้มีเนาะ
โดย
ค่าสร้างนี่ บ่ฮู้ว่าสิเท่าใดพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า ลักษณะเฮือนกว้างส่ำใดยาวส่ำใดเนาะ
โดย
เนาะเดี๋ยวก็ติดตามเพิ่นนำกันสร้างก็สิเป็นสร้างทีมงานสายจวดนะพี่น้องเนาะ
โดย
เห็นทาง สร้างเสียงเพิ่นมามื้อนั้นก็บ่เสียงเนาะ เฮ็ดรูปทรงแบบทรงโมเดิร์นเนาะ
โดย
ทรงโมเดิร์นทรง คือเฮือนน้อง ประตู7 ปีบ่แม่นทางเฮือน น้องแซ่เนาะ
โดย
คล้ายๆแบบนั้นบ่
โดยแม่น
ที่หันหน้าไปทางไหนบาดนี้เนาะหันหน้าออกนอกพุ่นแล้วเนาะออกทางพุ่นแล้วเนาะ
แม่น โดย
ออกหน้าออกทางพุ่นแล้ว ลองเบิ่งเนาะค่าสร้างก็ ในเวลาประมาณ อิงตามขนาดพี่น้องเนาะที่เราเคยเฮ็ดมาก็ประมาณ20 ล้านหรือว่า18 ล้านบ่หรือว่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะส่วนทางบุญนี่ยังบ่มี หยังเลยเนาะ
โดย
สมทบซอยน้องเจียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่ามานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจเนาะแต่ละมื้อก็ได้ มาส่งน้ำส่งในบ่ ดีกว่าบอกเขากันมาบ่ดีกว่าบ่ได้มาหากันเลยเนาะ
โดย
<laughs> มาส่ง M100 อย่างหน่อยมาส่ง M100 ก็ยังดีเนาะ
โดย
<laughs> ทางน้องพารักได้อยู่นำแม่บ่
แม่น
บ่ได้เห็นเพิ่นดนแล้วพี่น้องเอ้ย
<coughs> แม่เราก็อยากไปหดผักอยู่ ก็บอกว่าหดบ่ได้หลายคนหลายอีหลี
อยากมาฮดพักอยู่นี่บ่
โดย
บ่มากะยาเนาะ
โดย
เพิ่นฮดซุมื้อบ่
แม่น
เอาบาเอาจักมื้อสองมื้อบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ยังได้แอมผาแล้วเนาะ
โดย
แต่ก็โจะเอาก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาสิมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ เกรงใจทางนั้นเนาะเกรงใจผู้งานดองเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดย
ผัวหมู่กำลังเล่นแล้วกินลังมวนว่าจะมาเฮ็ดเวียกติ
โดย
<laughs> เออ อืมๆกินข้าวแล้วบ่เจ้า
ยัง
ยังเนาะถ้าเพิ่นยกย่ออยู่นี่แหละเนาะ
โดย โดย
โอ้ย บ่าวยาวขึ้นมาบ่ได้แล้วนี่ ทำหัวนี่
โดย <laughs>
<laughs> เอายังก้มเอาเนาะ
โดย
ที่ส่งโมเดิร์นก็บ่ส่งเนาะ
แม่น
ส่งเพียงเลยนี่
โดย กะน้ำมันก็สิไหลอยู่นะ
หลายอยู่บ่ค้างดอก
โดย
เพราะว่ามันก็ ต่ำประมาณห่างกันประมาณ5เซนนะแต่เบิ่งนี่เนาะ
โดย
อืม อืม โอเคไปลงไป อึ๊บ มื้อนี้อากาศลมเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือสิหนาวเด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม สวัสดิ์เสวยดีพี่น้องเอ้ย เอ้ แปรแปลนสวัสดิ์เสวยคักๆๆแบบนี้ เพิ่นกำลังย่อเขาย่อน้ำมาจากน้องเจียง
แม่น
ไปเบิ่งไป
ลาวกำลังกินข้าวอยู่
อืม ไปหากินข้าวนำเขาไป
ไป
คือนั่นแหละพี่น้องหมู่คู่กินข้าวแล้วก็เราสิมานี่ก็มันก็คือปานใดนะ ซอยกันเนาะ อันนี้ไว้ข้าง <coughs> งัวปิ้นบ่นี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> ไปกินข้าว
โดย
กินข้าวนำหมู่ไป อืม
นั่งโต๊ะเลย ย้อนอยู่เตื้อ
จบการกินข้าวกินน้ำแล้ว
เบาเสียงก็มาวะ
เสียงมาจะหน่อยสวยผู้ใดละมาน่ะ
โดยละว่าทา
พอแล้วตื่นสวย
ละว่าทาข้าวก่อนกินข้าว
เจ้ากินก่อนก็ได้กินก่อน
โดย
กินก่อน กินก่อนกันน้องเจียงกินก่อนเพื่อทีมงานสิมามันสวยเด้
โดย
โดย กินก่อนกินก่อนตะบุญยังบ่อยากดอกมันยังเศร้า
โดย
เขารอเขากินรถ
กินอันนี้ก็ได้
หาบอลลงหาบอลลง
บ่กินอันนี้ก็ได้
<laughs> เว้ย กินกินกินเลยกินรถ กินกินกิน
และดอยเงี้ยเจ้ากะ
กินกินกินน้ำหมู เขาเดี๋ยวเขา
กินข้าวนำกันเด้อ
กินกิน โดยกิน กินกิน พูดยังเศร้าอยู่นะ ประมาณ9 โมง 10 โมงพวกเขากินข้าวเช้านะ
โดย
<laughs> อันนี้แม่นคนในบ้านที่ว่าซอยเวียกซอยงานเนาะยงย่อก่อน
แม่น
อืม โอเคเด้อเจอได้กินข้าวกินน้ำเด้อ
โดย
โดยสบายดีสบายดีเอาให้น้องเจียวมากินน้ำกินน้ำก่อนพี่น้องกัน บุญสังเกตเห็นนางฟ้าน้อยพี่น้องกันเนาะ นางฟ้าน้อยเขาก็มาบาดเนี่ย โธ่ คืองามแต่เด้
สบายดีจ้ะ
ไผนี่ วาชระ ไผนี่คืองามแท้นี่ ฮะ
สบายดี
สบายดี
น้ำมือน้ำมือสบายดีสบายดี
สบายดี
มันได้ลังนะ
<laughs> มางานดองบอน้องแซ่
โดย
พี่ใส่ชุดงามแท้ชราป่ะนี่ โธ่ สลางามแท้เมื่อวานว่าจะเขาไปหาเล่นน้ำโย ซื้อซีนหมูซื้อซีนแห้งไว้ลืม ฟ้าไว้ในรถ ว่าลืมหลอกไปเวียกทางอื่นแล้วก็เพื่อจะมามันค่ำเลย เกือบแล้วกับพี่น้องเลย
กินข้าวแล้วป่ะ
ยัง
ไม่กิน
จักหน่อยถ่ายทีมงานมาพร้อมกันเลยกินนำกัน อาชลากินแล้วป่ะ
แต่กินหมกพัด
สิมาผูกแขนเพิ่นเนี่ยบ่ มาซอยงานดองเนี่ยบ่
มาซอยแล้วซอยแล้ว
ซอยแล้ว ซอยเพิ่นแล้วบ่ ยัง สิซอยเพิ่นเท่าใด สิซอยเพิ่นเท่าใด
<laughs>
ฮะ
ถ้าซอยได้ก็บ่มีเงิน มีแต่50นี่แหละ
ซอย50,000ซอยซามามี่อะไรเนาะ
หาอยากซอยหลายแล้วก็บ่มีเงิน
อยากซอยหลายๆอยู่
ก็หลายก็มีแต่เส้นนี้นะแบบนี้นะคันมีหลายแบบนี้ บ่มีหลาย มีแต่50
บ่เป็นหยังเฮาซอยตามเฮามี ซอยตามกำลังเฮานี่แหละ ใช่ละ งามแท้มื้อนี้ใช่ละ ฮะโธ่ งามลีใช่ละนี่
มาได้ล้างหน้า
ไว้ล้างหน้า ไว้ล้างหน้า
ได้ล้างหน้า มีแต่มัดผม
เขาเป็นแม่ค้าตำหุ่งบ่ ฮะนี่ตำหุ่งเด้อ
กายเอื้อยเฮาและขายเฮากายซอยเอื้อยเฮา
ไอเบียนก็มาบ่ ไอเบียนก็มาบ่
ก็มาก็กินข้าว
อ่า <laughs> คนหน่อยได้กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยัง หากินแต่มันบ่เผ็ดเด้อ อาสลาไปหาแต่งงานคนอื่นเนาะ ยามใดสิฮอดงานแม่เจ้าของ
เฮ้ย ไม่ได้ก็ตายก่อนเกิดใหม่ก็ไม่ได้ดองแม่ นั่นละเนาะ
ตายเกิดใหม่บ่ <laughs> สลาเอ้ยเนาะ แล้วทีนี้แหละ ลุงบุญจะไปหับทางลุงจันทร์ก่อนเด้อเสยเด้อ
เฮ้ย
มันยังเช้าอยู่พี่น้องก็เลยมาแวะเบิ่ง บรรยากาศเฮือนน้องเจียงกันเนาะเพื่อนพี่น้อง คือสิเบิดบ้านแล้วเพิ่นเอิ้นมาเนาะ
หมดบ้านนี่แหละ ยามดอกก็หมดบ้านแบบนี้
อืม อาชนะ บ๊ายบาย ยังซึ้งอยู่พี่น้องยังซึ้งอยู่ ยังซึ้งอยู่
<laughs> ล้างหน้า
มวยล่างหน้า
จะได้ก่อน
ไปโอเคสบายดีน้องแซ่
โอ้ยสบาย
โดย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะกะมามื้อนี้บรรยากาศอยู่บ้านน้องเจียงพี่น้องเลยเนาะกะ มีงานดองเนาะ เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำทางน้องแซ่กะมาซอย ทางงานดองพี่น้องเลยเนาะ ลุงไปก่อนเด้อ ลุงมาปลาก่อนเด้อ
โอ้ย
<laughs>
ฉันเลย
ไปโอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาลงไปก่อนเนาะพบกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ครับผมมีหยังลาพี่น้องแล้วเนาะถ้าบรรยากาศงานดองเนาะ น้องเจียงมาซอยเวียเนาะงาน ส่วนน้องสอนกำลังอาบน้ำพี่น้องเมื่อคืนก็แต่ดึกๆเราอะ เอาโอเคอยู่ดีมีแฮงโชคมาลำรวยเฮงๆปัง สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ